เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามช่องพี่โก้ฝากน้องๆช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาว่าเรื่องของอัปเดตใหม่ที่แบบมันมากระทันหันนะครับปกติแล้วเกมนี้มันจะอัปเดตวันเสาร์นะครับแต่รอบนี้มันบอกว่าจะอัปเดตวันที่ 13 มีนานะครับซึ่งมีกิจกรรม The Hunt Mega Edition เข้ามานะครับผมปลดปล่อยพลังนะครับและเกิดการแข่งขันขึ้นนะครับผมและต่อมาเขาพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับ The Dreamer กันด้วยนะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับซึ่งมันเกี่ยวกับอะไรนะครับซึ่ง Roblox มันจะมีกิจกรรมใหญ่ชื่อว่า The Hunt Mega Edition นะครับผมซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างผู้เล่นในการเล่นนะครับผมซึ่งมียอดรางวัลถึง1ล้านดอลลาร์ด้วยกันโอ้โหโคตรตึงเนี่ยแต่จะได้ไปคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งสามารถเข้าไปอ่านนะครับผมรายละเอียดได้นะครับใน The Hunt Mega Edition ของ Roblox เลยนะครับใครที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมก็จัดเลยโอ้โหเป็นครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมที่สุดเลยนะครับผมสำหรับ Blox Fruits รู้สึกว่าเขาจะคัดเลือกไป 20 คนนะครับในรอบนี้นะครับผมนะหรือว่า Roblox นั่นเองนะครับผม ก็น่าจะมี map หลักๆ map เข้าร่วม map Blox Fruits map Fisch map อะไรแบบนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือเกม Fisch ที่พวกเราเล่นกันนั่นเองนะครับและทางแอดมินยัง อัปเดตใหม่นะครับผมโพสต์ผ่านทวิตนะครับผมหรือว่าโพสต์ผ่าน X นั่นเองนะฮะว่าจะมีปลาใหม่มาด้วยนะครับ ซึ่งมันตรงกับวันนี้วันที่ 9 นะครับผมนะฮะและก็ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาอัปเดตอีกแล้วนะครับและมีการ spoil นะครับผมตัวละครหรือว่า NPC ออกมานั่นเองโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกสำหรับวิดีโอที่ spoil ออกมาแล้วนะครับผม เหมือนจะเข้าไปที่ไหนสักแห่งนะเป็นที่ลับนะครับผมแล้วก็ กระโดดลงไปหรือว่าเอ้ยตกลงไปอะไรสักอย่างเฮ้ย มีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีที่คล้ายๆแบบว่ามีรูหรือว่ามีที่บูชายันอะไรสักอย่างอ่ะเมื่อกี้นะทุกคนแต่รู้สึกว่ามันจะมีแบบว่า เหมือนจะมีเถาวัลย์อะไรแบบเนี้ยใครคุ้นๆสถานที่นี้บ้างใครเคยไปเจอบ้างแล้วยังเนี่ยใครไปเจอก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะครับผมมาว่ายังไงนะครับผมบริเวณนี้ บริเวณนี้มันอย่างไร โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละกระโดดลงไปนะครับ ประมาณนี้เลยเฮ้ยผมว่ามันคุ้นๆอยู่นะคล้ายๆสถานที่อะไรสักอย่างอยู่โอเคไม่เป็นไรอ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูปลานี้แบบโคตรเท่ต้อง limited แน่นอนนะครับและนะครับ The Dreamer is coming soon มันคืออะไรเฮ้ยแต่นี่นะครับผม NPC มาชัดเจนนะครับผมมานะน่าจะเป็น NPC ที่เราต้องทำ quest กันวันพรุ่งนี้แน่เลยนะฮะนี่เป็นไงนี่ครับ มันจะเป็นเฟสอะไรก็ต้องตื่นเต้นกันหน่อยเลยนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับนี่จะมีกิจกรรมแต่ว่า The Dreamer ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะแจ้งวันที่29เฉยเลยนะครับผมแต่เขาบอกว่า The Dreamer น่าจะมาก่อนแต่ว่าสังเกตที่รูปของ The Dreamer นะเหมือนอะไรทุกคนเหมือนปลาหมึกเลยเห็นป่ะนี่ครับมีดวงตานะครับผมแล้วก็แบบมีสีเหลืองๆแบบโอ้โหมีหนวดดูดิเฮ้ยเดาได้ไหมทุกคน ก่อนเข้าเกมนะฮะสามารถดูได้นะครับผมถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับผมนะฮะ ที่แอดมินรีวิวเอาไว้นะครับผมเรามาดูฮะแอดมิน Roblox รีวิวเอาไว้นะฮะมันเหมือนแบบ เป็นสถานที่แบบสถานที่ลับที่แบบถูกสร้างขึ้นใหม่อ่ะนะครับผมนะฮะ ดูนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับมันจะมีอะไรมาใหม่พี่โก้ไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะแล้วก็กระโดดลงมาน่าจะเป็นชั้นใต้ดินอีกแต่เท่าที่พี่โก้ไปสำรวจมาหลังจากอัปเดตมาก่อนหน้านี้มันมีประตูใหม่มาเว้ยทุกคนนี่อยู่ที่เกาะเทอราฟินนะพี่โก้ขับวนเกาะเทอราฟินอยู่นะครับผมแล้วก็ไปเจอโดยบังเอิญนะครับแต่ประตูนี้คล้ายกับประตูห้องแอดมินเลยนะครับถ้าเราไม่เจอเนี่ยให้ขับวนไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะเจอประตูซึ่งประตูเนี่ยมันจะอยู่ข้างทะเลเลยนะครับผมนี่น่าจะบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวขับไปนิดนึงนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับที่ข้างต้นสนตรงนี้มันจะมีประตูเหมือนที่เกาะบริกเคเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับมาเห็นป่ะเหมือนที่เกาะบริกเคเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปเกาะบริกเคเดี๋ยวพี่โก้พาไปนะครับซึ่งมันเป็นเกาะที่ไม่มีชื่ออยู่ใน map นั่นเองโอเคครับผมอันดับแรกเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะแรกก่อนนะครับเพราะว่าเกาะแรกก็มีจุดน่าสงสัยที่ว่าไม่รู้จะอัปเดตอยู่หรือเปล่าเหมือนกันนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะจุดที่แบบว่ามันดูว่าเหมือนจะอัปเดตนะครับผมอ่ะให้เรามากลางหมู่บ้านมูสวูดหรือว่าหมู่บ้านเกาะแรกตรงนี้นะครับผมและมันจะมีบ้านสองหลังอยู่ให้เราไปหลังเนี้ยหลังที่ safe นะครับหรือว่าทางด้านขวามือนั่นเองนะครับและเราเข้ามาด้านหลังตรงนี้มันจะมีแท่งหินคล้ายๆประตูลับอยู่ตรงนี้นะแต่เรายังไม่สามารถเข้าไปได้นะทุกคน อาจจะมาอัปเดตมา patch หน้าได้นะครับแต่ถ้าเราเดินเข้าไปแบบนี้เดินเข้าไปไม่ได้กด shift lock เฮ้ยมีช่องว่างเป็นน้ำอยู่เห็นไหมทุกคนเฮ้ย มันคล้ายๆกันเลยนะครับในคลิปทุกคนทุกคนคิดว่ายังไงนะครับส่วนประตูลับนะครับอาจจะมีการอัปเดตบ้างก็ได้นะครับประตูลับแอดมินที่เกาะบริกเคตรงนี้นะครับ ก็มีประตูเหมือนกันเลยนะครับผมที่อัปเดตที่แล้วมานะครับแต่เรือแมวไม่มาเฉยนะครับผมรอบที่แล้วโอเคก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าอัปเดตจะเป็นยังไงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาดู spoil ในคลิปนี้กันนะครับก็รอดูแล้วกันว่าพรุ่งนี้มาจริงหรือเปล่านะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ